ของเรานี่สวยงามงดงามนะคะไม่แพ้ที่ใดเลยทีเดียวโดยเฉพาะผ้าไหมลายโทนลายแอนลือซี ลายแอนปรมนะคะหรือแม้กระทั่งลายสีขอรภูมิเองก็มีความสวยงามงดงามเป็นเอก เป็นอัตลักษณ์ของชาวศรีขอรภูมิด้วยเช่นกันนะคะขอเชิญขบวนแห่ที่สามเลยนะคะขบวนเขมรนะคะชุมชนชาวเขมร ต้องบอกว่าความหลากหลายทางชาติพันธุ์ความหลากหลายของชนเผ่าไม่ได้เป็นอุปสรรคในการที่จะจัดงานหรือกิจกรรมพิธีการศิลปะวัฒนธรรมต่างๆนะคะไม่ได้เป็นตัวกีดกั้นนะคะแต่เป็นการผสมผสานร่วมไม้มือกันในทุกชนเผ่าที่อาศัยอยู่ในศรีขอรภูมิปรบมือต้อนรับชุดนางอัปสราด้วยนะคะสวยงามมากๆเลยนะคะแล้วก็คุณครูคณาจารย์ที่มาในชุดผ้าไทยผ้าไหมสีพันลาย ในวันนี้ต้องบอกว่ามองไปทางไหนนี่สวยๆทุกคนนะคะร้านเสริมสวยคงจะรับทรัพย์เยอะนะคะเพราะว่าวันนี้ทุกคนพร้อม ร่วมไม้ร่วมมือกันร่วมใจกันในการที่จะแต่งกายให้สวยงามงดงามนะคะในแบบฉบับของ ชาวพื้นเมืองชาวสุรินทร์นะคะไม่ว่าจะเป็นกุยลาวเขมรจีนหรือแม้กระทั่งมุสลิมเองนะคะ
โอ้คนเยอะมากครับวันนี้
ต้องบอกว่าศรีขอรภูมิมีความหลากหลายทางชาติพันธุ์มีความหลากหลายทางศิลปะวัฒนธรรมต่างๆแต่เราอยู่ด้วยกันด้วยความรักและสามัคคีโดยมีแหล่งรวมใจคือองค์ปราสาทศรีขอรภูมิแห่งนี้นะคะเป็นจุดรวมพลรวมใจรวมทุกสิ่งทุกอย่างของชาวศรีขอรภูมิและก็จังหวัดสุรินทร์ไม่ว่าจะเป็นการจัดกิจกรรมการงานต่างๆหรือแม้กระทั่งการขอพรนะคะกับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอขมานะคะโดยในวันนี้
งานแสงสีเสียงครับสื่อสารนะครับ
เราจะมีพิธีบวงสรวงก่อนที่จะดำเนินการกิจกรรมจัดกิจกรรมต่างๆนะคะเพื่อให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะ เรียนเชิญขบวนงานบวชต่อเลยนะคะ ค่ะตอนนี้พ่อนาคอยู่ไหนเนาะ ค่ะตอนนี้ เขาบอกว่าโบราณบวชก่อนเบียดนะคะโรงเรียนสพสก็เลยจัดเต็มเลยนะคะมีงานบวชมาด้วย โอ้ไม่ใช่รถแห่นะคะแต่เป็นการบวชแบบโบราณนะคะการแต่งกายก็จะนุ่งสโลงมีชฎาครอบนะคะคนถืออาสบงจีวรนี่เป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะส่วนถือหมอนนี่เป็นแฟน
นักเรียนนักศึกษา
โอ้สงสัยจะต้องอยู่ข้างหลังหรือเปล่า นะคะค่ะขบวนงานบวชไปแล้วนะคะถ่ายภาพร่วมกับท่านผู้มีเกียรติทุกทุกท่านนะคะท่านใดที่เพิ่งเดินทางมาถึงนะคะอยากเก็บภาพแห่งความประทับใจก็สามารถร่วมถ่ายภาพเก็บภาพที่ระลึกได้นะคะ อ๋องานแต่งกำลังแห่อยู่เลยนะคะ งานแต่งกำลังแห่อยู่เลยนะคะเดี๋ยวเป็นขบวนงานแต่งนะคะจะเป็นขบวนสุดท้ายที่จะเข้าสู่บริเวณพิธีตรงนี้นะคะส่วนผู้ที่เข้าร่วมขบวนแห่นะคะก็พักผ่อนตามอัธยาศัยก่อนนะคะก่อนที่เราจะประกอบพิธีบวงสรวงองค์ปราสาทศีขรภูมิแห่งนี้ค่ะ ญาติท่านผู้มีเกียรติด้านบนประจำที่ก่อนนะคะขอเชิญนางรำทุกชุดเลยค่ะ ขอเชิญนางรำทุกชุดเลยนะคะร่วมถ่ายภาพกับท่านผู้มีเกียรตินะคะในเวลานี้เลยค่ะเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติได้ประจำจุดก่อนนะคะประจำที่ก่อนนะคะเพื่อเก็บภาพนางรำนะคะทุกๆขบวนนะคะนางรำทุกๆตำบลสิบห้าตำบลด้วยกันนะคะวันนี้สวยงามมากๆ ค่ะเชิญนางรำนะคะแล้วเราจะได้ประกอบพิธีบวงสรวงองค์ปราสาทศีขรภูมิร่วมกันขึ้นด้านบนเลยนะคะสำหรับนางรำตรงแทนที่เรายื่นออกมานะคะจะได้